พยายามตอนแท็กซี่ไม่ค่อยดีแล้วเราก็มาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการหาสินค้ามาขาย เพราะช่วงนั้นเราก็มองเห็นตลาด คุณอยู่ได้ผมอยู่ได้สลึงหนึ่งผมก็เอา เราต้องควบคุมราคาสินค้า กำหนดได้ในคำตอบการค้าขายนะคือรวย ถ้ากำหนดไม่ได้ควบคุมไม่ได้คือเจ๊ง อันนี้ถ้าพูดจาผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะนี่จากใจจริงพ่อค้าแมส ชื่อเชนครับ จินดารัตน์ครับ มาได้ที่หลังสอนอตลิ่งชัน ขายประจำอยู่เลยวัดมณฑปมาหน่อยหนึ่งโรงเรียนมหัน ตรงมาอยู่ตรงทางโค้งเป็นประจำครับตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าเลิกประมาณหนึ่งทุ่มเก็บเสร็จก็ประมาณสองทุ่ม อ๋อก่อนหน้านี้ก็อาชีพแท็กซี่ครับเพราะทุกวันนี้ก็เริ่มนับมาได้คือตั้งตัวมาได้ก็มาจากแท็กซี่ก่อนแต่ก็พยายามตอนแท็กซี่ไม่ค่อยดีแล้วเราก็มาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการหาสินค้ามาขายเพราะช่วงนั้นเราก็มองเห็นตลาด ว่า ต้องขายอุปกรณ์เกี่ยวกับโควิดเท่านั้นถึงจะอยู่รอด อ๋อผมชอบค้าขายคือชอบเป็นเบื้องต้นมองอะไรก็เป็นเงินหมดมีที่ต้องขายน้ำขายก็ต้องขายแต่คือมีที่มีพื้นที่ทุกหย่อมย่าที่เราเดินเนี่ยคือเงิน ถ้ามองให้เป็นเป็นเงินหมด ขับแท็กซี่นั่นคือแบบอาชีพอาชีพที่แบบว่า เราได้ช่องทางรู้ทางได้เห็นว่าตรงไหนจุดไหนผมถึงมาสรุปว่าขายตรงนี้ว่าถ้าใครจะคิดค้าขายก็ได้จำไว้เลยแหล่งชุมชน ทำเลตรงนี้คือเอ่อมีชุมชนมีเขตแล้วก็มีโรงเรียนทั้งอนุบาลมัธยมทั้งก็ตลาดทั้งนี้ก็ตลาดวัดแก้วทั้งนี้ก็ตลาดสอนอทั้งนี้ตลาดชัยนิตทั้งนี้ตลาดสวนผักคือผมเป็นจุดทางผ่านพอจุดทางผ่านปุ๊บคนต้องผ่านเข้าใจไหมฮะถ้าไปอยู่ในมุมแอบแอบหลบหลบซ่อนๆยาก แล้วทำเลตอนนี้คือของรับเงินครับผมอยู่มาไม่เคยมีปัญหาอะไร อ่าตอนนี้พนักงานเรามาแล้ว <laughs> พนักงานวิ่งของกับพนักงานวิ่งของ <laughs> เริ่มแรกเราต้องรู้ทุกอย่างรู้แม้กระทั่งว่าทุกอย่างอยู่โรงงานไหนตรงไหนอะไรไงรู้ที่มาว่าต้นทุนยังไงกี่ที่มายังไงและจุดแหล่งจุดเล็กจุดพักจุดอะไรต้องรู้ให้หมดรู้ทุกละเอียดทุกวินาทีและตามนั้นเราก็ลงมือไปทำเองซื้อเองลองเอง พอพอเราสรุปเราอยู่ตัวปุ๊บตอนนี้ไม่ต้องลองนะครับ แต่เราทุกอย่างที่เราทำได้กำหนดได้นี่คือเราต้องควบคุมราคาสินค้า กำหนดได้ในคำตอบการค้าขายนะคือรวย ถ้ากำหนดไม่ได้ควบคุมไม่ได้คือเจ๊งเข้าใจไหมครับ การกำหนดคือถ้าเราตั้งเราสมมติว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเราซื้อมา เราซื้อมาในราคาเรารู้ว่าสิบโรงงานราคาเท่าไหร่อยู่แล้วซื้อจำนวนเท่าไหร่ถึงจะได้ลดเท่าไหร่เจ้านี้ดีดมาแพงเจ้านี้ราคาเท่าไหร่ต่างกันสลึงหนึ่งเจ้าไหนที่เรากำหนดได้เรากำหนด คนคนไม่รู้จักเราก็ทำให้เขารู้จักเราก็หมั่นมาหมั่นมาให้เสมอต้นเสมอปลายเมื่อก่อนผมขายผมขายมาปุ๊บผมแบกระดินผมมีภาพตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวคุณให้ดูให้คุณดูตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราแบกระดินให้เขารู้จักอ๋อผมอยู่ตรงนี้ก็ถาม ก็พยายามพยายามแบบว่า ไม่ใช่ทำแล้วก็หายไปทำแล้วก็หยุดไปนี่ขายมาเกือบสองปีแล้วไม่เคยหยุดเลย อืมผมบอกไม่มีหยุดร้านไม่มีหยุดเพราะผมไม่ชอบหยุดเพราะผมหยุดตรงนี้คือผมหยุดตรงนี้ทำยังไงแท็กซี่แล้วจอดแล้วได้ตังค์ เข้าใจไหมครับอืม แล้วต้นทุนบ้านเราก็อยู่ตรงนี้ซอยแก้วเงินทองยี่สิบแปด ผมขายตรงนี้ได้นะ รถผ่อนหมดบ้านมี บ้านก็หมด ใช้เวลาไม่นาน จุดได้เปรียบของเราคือเราไม่ได้สนเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์เพราะเราไม่เป็นรับกระโทรแล้วก็เล่นข้อความก็ไม่ได้ก็คือดูโอนตังค์เป็นอย่างเดียวเพราะว่าคู่แข่งออนไลน์เนี่ยมันไม่สำคัญเพราะตราบใดคุณจะมีออนไลน์หรือว่าจะมีสิ่งดีๆอยู่ในกำมือแต่คุณตั้งราคาในการขายเนี่ยค่าตัวเองคุณก็นั่งดูของ เมื่อไหร่ถ้าคุณคิดจะกำไรอย่างเดียวคุณจะอยู่ยาก ต้องยอมขาดทุนกำไรก่อนแทนที่จะได้ห้าบาทขอสองบาทก็พอขอบาทหนึ่งก็พอเงี้ย ผมจะช่วยด้วยการที่ว่าเหมือนกับอ่ะนะ คุณอยู่ได้ผมอยู่ได้สลึงหนึ่งผมก็เอาเข้าใจไหมครับอืมเอาในที่นี้คืออันเดียวแล้วผมก็ขายผมจะรับมาเท่าไหร่ก็ช่างผมไม่สนโลก สไตล์ผมคือไม่สนโลกไม่สนใครไม่สนไม่สนออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นผมสนแต่ว่าผมอยู่ได้พออยู่ได้แล้วคนซื้อก็อยู่ได้ชิ้นเดียวก็ขายอย่างอย่างเงี้ย แม้อย่างเงี้ย เค เอ็น เก้าห้า สิบชิ้นห้าสิบแต่ผมไม่ทำผมบอกผมแบ่งขายอย่างอันเดียวผมก็ขายห้าบาททำไมผมถึงขายห้าบาทผมรู้ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ทำไมผมแบ่งขายเพราะอะไรคนมีกำลังน้อยก็ซื้อได้ห้าบาทแต่คนมีกำลังเยอะผมไม่เน้นว่าบังคับต้องซื้อต้องซื้อทั้งถุง หรือว่าเป็นแพ็คแค่เน้นแค่ว่าเอาไปลองเอาไปลองเพื่ออะไรตอบโจทย์ตอบโจทย์ว่าโอเคไหมประมาณนี้ครับ แล้วถามว่าพอก็ใช้ดีปุ๊บเขามาซื้อทีเยอะๆเราก็ขายคือไม่อย่าไปบังคับลูกค้า ถ้าเข้ามาซื้อเยอะกำไรก็ยิ่งเยอะขายง่ายๆคือพูดง่ายๆขายมันแจกรับมาตอนนี้สลึงหนึ่งก็เอาสลึงหนึ่งถามว่าร้อยคนเท่าไหร่พันคนเท่าไหร่เข้าใจไหมครับเพิ่มของขึ้นมาเราก็ได้สองเด้งได้ทั้งหนึ่งได้ทั้งได้ทั้งปีกได้ทั้งส่งได้หมดครับ เคล็ดลับการขายไม่เคยไปถามใคร ตั้งโจทย์ตัวเองแล้วตอบตัวเองได้ว่าจะขายยังไงไม่สนโลก ไม่ต้องไปวางตัวอะไร ขายแบบเราลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยมีชุดอะไรก็ใส่ไปมีอะไรก็ว่าไปคุยไปด้วยใจจริง อ่าเหมือนเขาจะมาบอกว่า อ่าแมสอันไหนดีที่สุดผมบอกเลย ไม่มีอันไหนดีที่สุด คือพูดให้เขาเห็นแล้วผลจะว่าทำไมทำไมว่าถึงไม่มีดีที่สุดแล้วแต่ชอบเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย ขอให้มีแมสใส่เข้าใจไหมฮะแล้วก็ถามว่าดีที่สุดโจทย์โจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันของผมเนี่ยดีที่สุดของผมมันคืออันละยี่สิบบาทเข้าใจไหมครับอันละยี่สิบบาทที่ผมใส่แล้วผมคุยง่ายหายใจคล่อง แต่ถามว่าพ่อค้าคนนี้ นับจากมีโควิดมาไม่เคยพลาด ขีดเดียวครับคือไม่ติดนี่คือผมจอดผมบอกลูกค้าแบบนี้แล้วคุณแล้วแต่คุณจะเลือกก็ตอบโจทย์เอาเนี่ยไม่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 ถือว่า ผมไปยัดเยียดของคือแล้วแต่พี่ยังไงก็ได้สบายสบายผมไม่ซีเรียส อย่างนี้เขามาเป็นกล่องมาเป็นกล่องแต่กล่องละเจ็ดสิบทำไมมาขายสามกล่องสองร้อยได้ถ้าผมทำได้ไงเพราะผมไม่ไปติดจะบอกผมซื้อมาหกสิบห้าสิบห้าสิบห้าเขาไม่รู้ต้นทุนของเราหรอกว่าราคาเท่าไหร่ แต่พอมาปุ๊บจะให้ทำไงถึงจะขายได้มากกว่านั้นสีเดียวบังคับเขาไหม ก็แกะออกมาเข้าใจไหมครับนี่ง่ายๆมันก็ต้องเปลี่ยนพลิกจากที่ที่ต้นทุนก็วางกรอบให้เราเราอย่าไปถือกรอบเขาเราต้องนอกกรอบก็พลิกกันมา พลิกกันมาไปสามสี่อย่างก็รวมกันแพ็คละยี่สิบสามพันห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้เขาขะสีไปมันก็ง่ายละมันก็จะอยู่ได้แล้วเราจับพ่อให้ได้เหมือนน้ำเนี่ยฮะคุณหันก็ไปเนี่ยผมก็ขายน้ำ กำไรผมไม่มากมายครับห้าสิบตังค์บาทหนึ่งผมก็เอาแต่ขายอย่างนี้เพื่ออะไรมันได้ใจได้ใจไงได้ใจพ่อในเมื่อได้ใจพ่อปุ๊บตอนนี้เดี๋ยวลูกเหลนหลานมา พ่อซื้อน้ำที่ไหนซื้อร้านลุงแมทไงขายถูกด้วย อ่าแล้วดีต้องถูกต้องชัวร์นะไม่ใช่ดีธรรมดาดีแล้วถูกแล้วชัวร์นี่คือนี่คือสไตล์ของการขายของ กวนๆคือมันกวนมาจากใจจริง กวนมาจากใจตรงๆคือเราไม่มีอะไรแอบแฝงเข้าใจไหมครับ รับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเหมือนมาซื้อของอ่ะ ก็คือผมก็คุยตรงๆกวนๆกวนๆแต่ถามว่ากวนแล้วลูกค้ากลับอ่ะก็กวนแล้วลูกเริ่มมีเรื่องอ่ะเข้าใจไหมฮะผมมาคิดอย่างนี้เหมือนผมพูดวันนี้พูดผมเกริ่นแล้วว่า พูดจาผิดพลาดทางไปต้องขออภัยด้วยจากใจจริงพ่อค้าแมสแต่ถามว่าถ้าจะ คุณจะเห็นผมคุยตอนนี้แล้วคุณจะติผมชอบ ผมไม่ชอบคนชมผมชอบคนติแต่ผมมีทัศนคติในการติคือ คิดบวกบวกยังไงติเพื่อก่อเขาเรียกว่าถูกคติต้องติเตียนมองที่ติ แล้วนี่เริ่มไตร่ตรองคอยแก้ไข ติเพื่อก่อต่อสติติเข้าไป เป็นบันไดไต่เต้าให้เราดีนี่คือนี่คือผมชอบคนติมากกว่าคนที่มาชมผม มันง่ายเมื่อเราคิดมันจะติดเมื่อเราทำแต่มันจะต้องสำเร็จเมื่อเราพยายามอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนโชว์ของอลังการ เดี๋ยวนี้หน้าฝนก็โชว์หน่อยๆแต่ถามว่าฝนตกทำไง ฝนตกทำไงฝนตกก็คลุมผ้า ฝนหยุดทำไงก็เปิดผ้าแล้วทำไงต่อก็นั่งขายต่อ เข้าใจไหมฮะแดด ไม่มีอะไรเลยเข้าใจป่ะอุปสรรคนำมาซึ่งความสำเร็จ ไม่มีอะไรยากเลย อย่าไปบอกว่าแล้วอย่าไปกังวลกับอะไรเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดคือจบหน้าที่ของเราถึงเวลาเราก็เลิกแล้วก็พัก เข้าใจไหมครับไม่มีอะไรน่ากลัว คือคือปัญหาทุกอย่างทุกอย่างมีปัญหาหมดแหละนอนก็มีปัญหากินก็มีปัญหาแต่มองปัญหาเนี่ย มันจะมีปัญญาสติสติเนี่ยทำอะไรนะถ้าปัญหาสติคนเราต้องมีสติสตินี้ต้องขีดเส้นใต้ด้วยสติต้องสำคัญผมจะให้ข้อคิดเรื่องสตินิดหนึ่งสติดีนี่จะมีรอยยิ้ม สติถูกจิ้มนี่รอยยิ้มไม่มี สติดีนี่ผีจะหลบ สติถูกตบจะพบกับผี สติดีจะมีสตัง สติห่างสตังไม่มีสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาสติมาหมาไม่กัดสติถูกตัดจะกัดกับหมา ตั้งสติก่อนสตาร์ทไม่ประมาทแล้วสตาร์ทแล้วจะได้สตังค์เข้าใจไหมครับ หลักการความสำเร็จก็คือมันยาวนิดหนึ่งแต่ต้องฟังเพื่อได้เป็นประโยชน์ขยันและประหยัดยืนหยัดยืนหยัดและอดทนทำตนเชื่อถือได้อ่อนน้อมถ่อมตัวรู้จักประมาณตนรู้ผิดและรู้ชอบตั้งปณิธานเข้าจิตใจผู้อื่นไม่โลภรู้สันโดษเด็ดเดี่ยวมั่นคงเป็นคนใจกว้างกล้าได้กล้าเสีย เอาใจสู้ไม่ต้องยากเลย เชื่อมั่นหนักแน่นสำเร็จตั้งใจจริงลงมือกระทำก็สำเร็จอย่าท่าจะเมื่อถ้าท่าจะเมื่อนะบางคนเนี่ยคนขี้เกียจมากๆว่าหนาวนักร้อนนัก ยังเช้าอยู่ แดดออกฝนตกฟ้าร้องพ่อพ่อยายมาแม่ยายมาหลังคารั่วมันเป็นข้ออ้างแต่ของผมนี่ลงมือกระทำสำเร็จ แต่ต้องมีเป้าหมายนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องดูทิศทิศทางด้วยว่าเวลานี้จะขายอะไรถ้าคนไหนทำไม่ได้มาหาผมเดี๋ยวมาให้ข้อคิดผมเป็นวิทยาทานสอนให้ง่ายๆเลยอืมผมจบปปปปหกนักธรรมเอกมองทุกอย่างให้เป็นเงินเข้าใจไหมฮะมองถ้าเราเดินทางไปไหนมองให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสียถ้ามองให้เสียก็เลยเหี่ยใจไม่ได้ไม่ดี ให้ทุกคนมีมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานั่นแหละคือความสุขของพ่อค้าแมสละ <coughs> ประมาณนี้ <laughs> มุ่งมั่นหนักแน่นสำเร็จแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเคล็ดลับไม่มีอะไรมากง่ายๆสบายๆ